ครั้งหนึ่งเพื่อนของข้าเคยเล่าเรื่องของตำนานมังกรสองพี่น้องให้ข้าฟัง ฝ่ายพี่คือมังกรแห่งลมเหนือ ฝ่ายน้องคือมังกรแห่งลมใต้ เมื่อมังกรทั้งสองอยู่ร่วมกัน จึงเกิดเป็นสันติและสมดุลบนสวรรค์ วันหนึ่งมังกรทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครจะเป็นผู้ปกครองโลก จากการถกเถียงกลายเป็นการต่อสู้สะเทือนเลื่อนลั่นทั่วท้องนภา มังกรแห่งลมใต้เป็นฝ่ายชนะ และผลักไสผู้เป็นน้องลงสู่พิภพนำหายนะมาสู่ผืนปฐพี
สวยแล้ว อ้อย
มังกรแห่งลมใต้ได้รับชัยชนะ แต่กาลเวลาก็ทำให้เขาได้รับรู้ถึงความโดดเดี่ยว เมื่อประจักษ์พยานการต่อสู้ได้กลายเป็นเถ้าธุลี หลายปีหลังจากนั้นมังกรได้ปลดปล่อยความโศกเศร้าสู่โลกที่ขัดแย้งจนเกิดความวุ่นวายปั่นป่วนไปทั่วปฐพี กระทั่งวันหนึ่งชายพเนจรที่ได้ผ่านทางมาก็ถามมังกรว่าโอ้ท่านเทพมังกรเหตุใดท่านจึงได้หวาดระแวงเช่นนั้นมังกรได้ตอบเขาว่าเพื่อไขว่คว้าหาพลังข้าได้สังหารน้องชายของข้าแต่พอไม่มีเขาข้าก็ไร้ซึ่งพลังอำนาจ ชายพเนจรกล่าวว่าบาดแผลนั่นท่านเป็นคนสร้างมันบัดนี้ท่านต้องรักษามันเอง เดินด้วยสองขาเฉกเช่นข้า ละเว้นการฆ่าฟัน และจากนั้นท่านจะพบสันติ
เจ้าไม่ใช่มือสังหารคนแรกที่ถูกส่งมากำจัดข้า และเจ้าก็จะไม่ใช่คนสุดท้าย
ช่างกล้ายิ่งนักที่อาจหาญบุกคฤหาสน์ชิมาดะถิ่นของศัตรูเจ้า
ที่นี่เคยเป็นบ้านของข้า อาจารย์ของเจ้าไม่เคยบอกหรือว่าข้าคือใคร
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใคร Hanzo และข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่ในวันเดียวกันของทุกปี เจ้าเสี่ยงมาที่นี่เพื่อมาเคารพศพคนที่เจ้าฆ่าไปกับมือ
เจ้าไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ข้ารู้ว่าเจ้าคอยพร่ำบอกตัวเองว่าน้องชายของเจ้าขัดคำสั่งสำนัก และเจ้าก็จำต้องสังหารเขาเพื่อรักษากฎ คิดว่านั่นคือหน้าที่ของตัวเอง
มันเคยเป็นหน้าที่ของข้าและภาระของข้า แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่ได้ให้เกียรติเขา
เจ้าคิดว่า Genji น้องชายของเจ้าจะพอใจกับธูปเทียนพันนี้เหรอ การเคารพมันต้องลงมือทำไม่ใช่สักแต่พูด
เจ้ากล้าสั่งสอนข้าเรื่องเกียรติงั้นเหรอ เจ้าไม่คู่ควรเอ่ยนามของเขาด้วยซ้ำ
竜が我が敵を食らう。竜神の剣をくれ。
มีเพียงตระกูลชิมาดะที่ควบคุมปราณมังกรได้ นี่เจ้าเป็นใคร ลงมือเลยสิ ฆ่าข้าซะ
ไม่ ข้าจะไม่มอบความตายอย่างที่ท่านปรารถนา ชีวิตของท่านยังมีจุดหมายอื่นให้ท่านค้นหาอยู่ ท่านพี่
ไม่นะ ทำไมกัน ก็น้องชายของข้าตายไปแล้วนี่ เกนจิ
มังกรรับคำชายพเนจร และเป็นครั้งแรกที่เขาได้มองเห็นโลกอย่างชัดเจนและเขาได้กลายเป็นมนุษย์ ชายพเนจรได้เปิดเผยตนว่าคือน้องชายที่ตายไปแล้วและเมื่อทั้งสองได้พบกันจึงได้สร้างสมดุลขึ้นมาอีกครั้ง
เจ้ากลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ข้าได้ยอมรับในสิ่งที่ข้าเป็น และข้าได้ให้อภัยท่าน ถึงเวลาที่ท่านต้องให้อภัยตัวเอง โลกใบนี้ได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง Hanzo และมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกฝ่าย
ชีวิตจริงไม่เหมือนตำนานที่ท่านพ่อเคยเล่าให้พวกเราฟัง เจ้ามันโง่เขลายิ่งนักที่เชื่อมั่นในความหวัง
ข้าอาจจะโง่อย่างที่ท่านว่าที่เชื่อว่ายังมีความหวังหลงเหลือในตัวท่าน แต่ข้าก็จะยังเชื่อ คิดให้ดีท่านพี่